แอฟทักษอรเผยภาพร่วมเฟรมคู่นัทมีเรีย สวยสง่ากินกันไม่ลง เป็นนางเอกสาวสวยที่มักจะมีผลงานละครอีเวนต์ถ่ายแบบอยู่ตลอดสำหรับสาวแอฟทักษอรที่ล่าสุดเธอได้ไปร่วมงาน Waterfall A New Musical โดยแอฟยังมาในชุดเดรสสีน้ำเงิน ดูสวยหรูดูแพง แถมงานนี้เธอยังได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับสาวนัทมีเรียอีกด้วย สวยคูณ 2 กันไปเลยค่ะ โดยแอฟยังลงแคปชั่นว่า Waterfall A New Musical Musical ไทยที่เคยไปบรอดเวย์ แล้ววันนี้กลับมาไทยให้เราได้ดูกันในเวอร์ชั่นใหม่ กับนักแสดง นักเขียนบท นักเขียนเพลงบรอดเวย์ระดับโลก ไฮไลท์อยู่ที่ยกน้ำตกมิตาเกะ มาไว้บนเวทีเลยค่ะ เป็นโปรดักชันที่ไม่ควรพลาด แสดงถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครไปดูจะบอกว่าแอฟชอบความสัมพันธ์ของแคทเธอรีน และนวลน่ารัก #Waterfall A New Musical #เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์